Rama Story ในวันนี้นะคะ เรายังอยู่กับคุณหมอภูมิพิศค่ะ ผู้ที่จะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้ระบบ Rama Care ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์คะระบบเนี่ยมีการใช้งานยังไงบ้างคะ
เมื่อคนไข้มาถึง โรงพยาบาลหรือศูนย์ให้บริการวัคซีน คนไข้ก็จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เรามีการทำประชาสัมพันธ์ไว้ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code เสร็จเนี่ย คนไข้ก็จะเข้าไปในที่หน้าเพจของระบบ Rama Care ครับ แล้วก็คนไข้ก็จะทำการกรอก ข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลระบุตัวตนของคนไข้ และหลังจากนั้นกดปุ่มต่อไปก็จะเป็นแบบคัดกรองนะครับ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขให้เราทำการคัดกรอง ซึ่งในปัจจุบันมี เก้า ข้อนะครับ แล้วก็กดทำการบันทึกข้อมูล ในแบบคัดกรองอันนี้เนี่ย ถ้าคนไข้กรอกไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ย ก็จะบอกว่าคนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการรับวัคซีนต่ำ แต่ถ้ามีการกรอกว่าข้อใดข้อหนึ่งว่าใช่ ก็จะมีการโชว์สัญลักษณ์ว่าคนคนไข้มีความเสี่ยงบางประการกับการรับวัคซีน ซึ่งอาจจะต้องได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ตามข้อมูลตรงนี้เมื่อกดบันทึกแล้วเนี่ยข้อมูลจะส่งมาให้พยาบาลนะครับ คนไข้ก็จะ ไปเจอพยาบาลอีกครั้งที่จุดลงทะเบียน ในส่วนของตัวโปรแกรมที่เป็นส่วนของการให้บริการของผู้ให้บริการนะครับ ก็จะเริ่มที่จุดลงทะเบียนนะครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนคนไข้ใหม่นะครับ ถ้าคนไข้เคยมารับบริการมาก่อน ก็จะใช้เลข สิบสาม หลักของคนไข้ในการที่จะเริ่มให้บริการได้เลย แต่ถ้าคนไข้ยังไม่เคยมารับบริการมาก่อน ก็จะใช้บัตรประชาชนของคนไข้ แล้วก็อ่านข้อมูลจากบัตรประชาชน แล้วก็มีการกรอกข้อมูลเพิ่มในบางส่วน เช่นเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้เราติดต่อคนไข้ได้ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็จะเป็นการสร้างคนไข้ใหม่ขึ้นมาในระบบ ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แล้วพยาบาลก็จะประเมินแบบคัดกรองของ คนไข้ที่ทำการกรอกข้อมูลมาแล้ว ถ้ามีการกรอกข้อมูลไม่สมบูรณ์ พยาบาลก็อาจจะทำการแก้ไขแบบคัดกรองในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับคนไข้นะครับ เมื่อให้ข้อมูลคนไข้เสร็จ คนไข้ตกลงยินยอมให้ จะรับวัคซีน เราก็จะปริ้นใบยินยอมการรับวัคซีนออกมาให้คนไข้ เพื่อให้คนไข้เนี่ยเป็นคน เซ็น ยินยอมตาม แบบคัดกรองที่คนไข้เขาทำไว้นะครับ และใช้ใบนี้เป็นใบนำทางในการไปรับบริการที่จุดอื่นๆนะครับ คนไข้ก็จะถือใบยินยอมซึ่งเป็นใบนำทางไปที่จุดอื่น ในจุดของการให้วัคซีน คนไข้ก็จะยื่นใบนี้ให้พยาบาล พยาบาลก็จะ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนใบนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีการ confirm ข้อมูลกับคนไข้ว่าเขาเป็นคนไข้คนนี้จริงนะครับ พยาบาลจะดูแถบด้านบนของโปรแกรมเพื่อดูว่าระบบเนี่ย แนะนำว่าคนไข้คนนี้ควรได้รับวัคซีนชนิดอะไรตามข้อมูลการ จองของคนไข้ตามข้อมูล การรับวัคซีนครั้งก่อนของคนไข้นะครับ หลังจากนั้นพยาบาลก็จะทำการฉีดวัคซีนให้คนไข้ และพยาบาลก็จะใช้ บาร์โค้ดของตัววัคซีนที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยครับ มาสแกนเข้าไปในระบบนะครับซึ่งบาร์โค้ดนี้ก็จะให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ lot number serial number วันหมดอายุนะครับให้กับระบบแล้วพยาบาลก็จะบันทึกข้อมูลนะครับ เราก็จะให้คนไข้ไปที่จุดสังเกตอาการนะครับ ที่จุดสังเกตอาการเนี่ยเราก็จะพิมพ์ใบ บันทึกการรับวัคซีนให้กับคนไข้นะครับแล้วเราก็จะให้คนไข้นั่งรอเพื่อสังเกตอาการประมาณสามสิบนาทีนะครับ ถ้าคนไข้มีอาการผิดปกติ เราก็จะบันทึกข้อมูลความผิดปกติหลังการรับวัคซีนของคนไข้นะครับในระบบ Rama Care แต่ถ้าไม่มีข้อมูลไม่มีความผิดปกติระบบก็จะทำการบันทึกให้โดยอัตโนมัติว่าคนไข้ไม่มีอาการผิดปกตินะครับหลังจากนั้นเราก็จะให้คนไข้กลับบ้าน นี่คือส่วนของผู้ให้บริการในส่วนของหลังบ้านของโปรแกรม ระบบจะทำการประมวลผลข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพื่อทำการเตรียมข้อมูลแล้วก็ส่งกลับให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าคนไข้คนนี้ที่มีเลขสิบสามหลักนี้มารับบริการและเขาได้รับวัคซีนอะไรไป คนไข้ก็จะได้ รับข้อมูลนี้ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือผ่าน ไลน์ โอ เอ หมอพร้อม จริงๆแล้ว การส่งข้อมูลกลับให้กระทรวงสาธารณสุข เกิดขึ้นเนี่ยแทบจะทันทีหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเสร็จนะครับคือคนไข้ฉีดข้อมูลเสร็จระบบใช้เวลาไม่เกินสามนาทีในการส่งข้อมูล ไปให้ ที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วคนไข้ก็สามารถดูข้อมูลวัคซีนของตัวเอง ได้ในระบบหมอพร้อม
ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะแหมแต่ว่าน่าเสียดายมากๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการ Rama Variety แล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ตามวันเวลาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแน่นอนว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะวันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ